เขามาทำอะไรที่นี่ มีเรื่องอะไรอีก สวัสดีค่ะ
วันนี้ฉันไม่ได้มาหาเรื่องเธอ ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ฉันจะถามอะไรเธอหน่อย เธอต้องตอบฉันมาตรงๆ เธอคือคนที่มาฮิเรียกว่าสัปนาใช่ไหม
วิเรนดาออกไปแต่เช้าเลยนะ ค่ะคุณย่า วันนี้เขามีงานด่วนที่ธนาคารก็เลยรีบออกไป แล้วกายตรีล่ะ
คุณพ่อบอกว่าจะเข้าออฟฟิศค่ะ ไปสอบถามเรื่องกลับเข้าทำงานน่ะ
ไม่รู้ว่ากายตรีที่น่าสงสารต้องทรมานอีกนานแค่ไหน ตราบใดที่ความโชคร้ายยังอยู่ มันคงไม่มีอะไรดีขึ้น
ดีขึ้นแน่คอยดูนะคะคุณพ่อเป็นคนดีค่ะ องค์เทวากำลังทดสอบเขาคอยดูเถอะค่ะเขาจะพิสูจน์ตัวเองในบททดสอบนี้ค่ะ
พอแล้วล่ะ ฉันไม่ค่อยหิว ว่าไง
คุณย่าจะไปไหนเนี่ยคุณย่ารอเดี๋ยวครับผมไปด้วยนี่คุณย่า
จะรีบไปไหนนักหนาข้าวเช้ายังทานไม่เสร็จเลยมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ แล้วใครโทรหาคุณย่ากันล่ะฮะ ทำไมถึงรีบแบบนั้น
ช่างเถอะนะดีซะอีกไม่งั้นคุณย่าคงนั่งทานข้าวเช้าเป็นชั่วโมงเราจะได้นั่งทานข้าวเช้าสบายๆยังไงล่ะ
บอกความจริงมา เธอไม่ต้องปิดบังฉันหรอกเธอคือสัปนาของมาฮิใช่หรือเปล่า
ฉันไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงดี
มีอะไรเหรอลัดดูสิง ไม่กลัวคนเขาจะว่าบ้างหรือยังไงฮะ มาหาเรื่องอะไรหลานสาวฉันอีกไม่ทราบ คุณแค่ให้เรายืมเงินไม่ได้เป็นเจ้าของเรา แถมไม่ได้ให้ยืมฟรีๆฮะ คุณยังเก็บดอกเบี้ยด้วยคุณไม่ได้ช่วยเราเลย ทำไมถึงได้ใจร้อนนักล่ะเธอยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะจ่ายเงินกู้ ทำไมต้องมารังควานบิตตี้ด้วย
คุณพูดมากเกินไปแล้วนะ ผมไม่ได้มารังควานใครที่นี่ทั้งนั้นนั่นละ ผมมาที่นี่เพื่อมาถามบิตตี้เรื่องเกี่ยวกับลูกชายของผม ผมเห็นว่าลูกชายของผมพูดถึงสัปนาทั้งวันทั้งคืนผมก็เลยมาถามเธอ
แล้วมันยังไงล่ะบิตตี้ไปเกี่ยวอะไรด้วย สัปปนาที่ว่านั่นเป็นเรื่องของคุณกับลูกชายคุณโนดทำไมต้องลากบิตตี้ไปเกี่ยว ใครจะรู้ว่าลูกคุณไปไหนแล้วทำอะไรเจอใครมาบ้างเราไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย เราจะรู้ได้ยังไงว่าสัปปนาที่ว่าน่ะคือใคร ฟังนะ ฉันว่าคุณน่ะลัดดูซิงควบคุมลูกชายไม่ได้คุณไม่ควรมาทำแบบนี้ ถึงเป็นผู้หญิงที่เขาชอบก็ไม่ควร
ขอตัวนะ ค่อยคุยกันวันหลังกันแล้วกัน ไว้ตาผมบ้าง
คุณย่าคะหนูอยากจะบอกว่า
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ ทำงานของแกไป ตันนั่นน่ะเอาแต่พล่ามเรื่องไร้สาระไปวันๆ เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมถึงหุนหันออกไปแบบนั้นจัดอาหารเช้าให้ฉันหน่อยฉันหิวแล้ว ไหนโทรหาผู้รับเหมาสิ
คุณย่าครับดูซิใครมาครับ ผมมาแล้วครับคุณย่า อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
ทำไมทุกคนถึงดูเครียดๆกันล่ะครับเนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยไหม คุณย่าครับ ทำไมถึงโทรเรียกผมมาล่ะ
จะว่าไงดี มันเป็นเรื่องร้ายแรงฉันไม่รู้เลยว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีฉันรู้ว่าพวกเราต้องใช้หนี้เงินกู้ของพ่อเธอ เราไม่ได้ปฏิเสธจะใช้หนี้ใช่ไหมล่ะฮะ ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง บิตตี้ถึงกับต้องเปิดร้านขายหมากเพื่อหาเงินมาใช้หนี้พ่อเธอ
คุณย่าครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
ผมมาที่นี่เพื่อถามบิตตี้เรื่องเกี่ยวกับลูกชายของผม ผมเห็นว่าลูกชายผมพูดถึงสัปนาทั้งวันทั้งคืนผมก็เลยมาถามเธอ
สัปปนาคือใคร แล้วทำไมพ่อเธอลัดดูสิง ถึงได้มาถามเรื่องสัปปนากับบิตตี้หลานฉัน สัปปนาคือใคร
เกิดขึ้นได้ยังไงครอบครัวฉันรู้จนได้ว่าเธอคือใครแถมตอนนี้ครอบครัวสัปปนาก็รู้เรื่องนี้แล้วด้วย
บอกเรามาสิผู้รับเหมาถ้าเธอคบกับผู้หญิงที่ชื่อสัปปนาทำไมพ่อของเธอถึงต้องมาก่อกวนบิตตี้ด้วย
คุณย่าครับ ถ้าผมนิ่งเฉยคงไม่ถูกอะ เรื่องมาถึงสัปปนา เรื่องมาถึงบิตตี้แล้ว ผมจึงจำเป็นจะต้องพูดความจริง สัปปนาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เธอคือบิตตี้ บิตตี้คือคนที่ผมเรียกว่าสัปปนาครับ
งั้นบอกเราได้ไหม ว่าทำไมเธอถึงเรียกบิตตี้ว่าสัปปนา เธอต้องการอะไร
คือว่าสัปปนา ผมชอบบิตตี้ครับ
เธอหมายความว่ายังไงฮะ
หมายความว่า ผมตกหลุมรักเธอ ผมหลงรักเธอ ผมไม่ได้คิดเล่นๆน่ะ ผมจริงจัง ผมรักเธอจริงๆครับ ผมอยากแต่งงานกับเธอ ผมอยากแต่งงานกับสัปปนา ผมอยากแต่งงานกับบิตตี้ครับ
ฉันอนุญาตให้พวกเธอแต่งกันได้ เธอแต่งงานกับบิตตี้ได้
คุณย่า
แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง พ่อของเธอต้องมาที่นี่ เพื่อสู่ขอบิตตี้ให้แต่งงานกับเธอ
ไว้ผมจะไปคุยกับพ่อผมนะครับ ไม่เคยคิดเลยว่าคุณย่าจะอนุญาตให้แต่งอะผมว่าเราน่าจะถามสัปปนาก่อนนะครับว่าอยากจะแต่งไหม
ผู้รับเหมานี่ครอบครัวของฉัน และบิตตี้ก็เป็นลูกสาวของเรา ในครอบครัวนี้น่ะ เมื่อผู้ใหญ่ตัดสินใจอะไรแล้ว เด็กในครอบครัวจะยอมรับและปฏิบัติตาม ฉันสัญญาว่า เธอจะได้แต่งงานกับบิตตี้อย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่น พ่อเธอต้องมาที่นี่ เพื่อคุยเรื่องการแต่งงานกับเรา
<laughs> ผมดีใจมากๆครับ ดีใจสุดๆเลยอะไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองอะขอบคุณมากๆครับ ผมรักสัปปนามากๆครับ ไม่ใช่แค่พ่อนะ ไม่ว่าใคร ผมก็พามาแตะเท้าคุณย่าได้อะแต่คุณย่าอย่าลืมที่สัญญาล่ะ ลาแล้วครับ สัปปนา
ฉันไม่ลืมหรอก พี่คะ
หืม
คุณย่าทำอะไรน่ะ
คุณย่าจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไง นกตัวแรกเงินกู้ก้อนนั้นน่ะก็ไม่ต้องจ่ายเพราะพวกเขาแต่งงานกัน คุณซิงคงจะไม่รับเงินจากลูกสะใภ้ตัวเองหรอกนกตัวที่สองบิตตี้จะแต่งงานโดยไม่เสียเงินค่าสินสอดกับค่าอื่นๆไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยฉันหมายถึงมาฮีน่ะเป็นคนดีฉันว่าเขาอะดูดีออก เขาชอบบิตตี้มากแถมช่วยเธอมาตั้งแต่แรก ยังจะเอาอะไรอีกล่ะ
พี่คะ พี่ว่ามันไม่แปลกเหรอ การแต่งงานแบบนี้เนี่ย แล้วบิตตี้จะยอมแต่งงั้นเหรอคะ
จริงด้วยฉันไม่ทันคิดเลยหรือบางที บิตตี้อาจจะปฏิเสธก็ได้
นี่ของคุณค่ะ ของคุณก็ได้แล้วค่ะ
พี่บิตตี้
อ๋อว่าไง
ฟังนะพี่บิตตี้ พี่รู้ไหมว่า
บิตตี้คือคนที่ผมเรียกว่าสัปนาครับผมหลงรักเธอ ผมอยากแต่งงานกับเธอ
พ่อของเธอจะต้องมาที่นี่ เพื่อสู่ขอบิตตี้ให้แต่งงานกับเธอ ฉันสัญญาว่า เธอจะได้แต่งงาน กับบิตตี้อย่างแน่นอน
ฮัลโหลพ่อคะพ่ออยู่ไหนรีบกลับบ้านด่วนค่ะ
มีเรื่องอะไร วันนี้แกดูแปลกๆไปนะฮะ ทำไมถึงให้ พวกเรามารวมกันที่นี่ล่ะ
พ่ออยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าสัปนาคือใคร ผมอยากบอกพ่อครับ สัปนาคือคนที่ ผมตกหลุมรัก ผมรักเธอครับ ไม่ใช่แค่รักเธอ ผมอยากแต่งงานกับเธอด้วย
สัปปนาคือใคร
เธออยู่ที่กัลยาณีเทวีครับแม่เธอเป็นลูกสาวของคุณศรีสวัสดิ์คนที่เปิดร้านขายหมาก เธอชื่อบิตตี้ครับ เธอคือคนที่ผมเรียกว่าสัปปนาคนที่ผมอยากแต่งงานด้วย
คุณย่าสัญญากับมาฮิว่าจะให้เขาแต่งงานกับบิตตี้เนี่ยนะฮะ นี่ คุณย่าทำอะไรเนี่ย
แกคิดว่าย่าแกเป็นยังไง แกต้องตามฉันให้ทันวิเรนดา ฉันน่ะ ผ่านอะไรมามาก การแต่งงานของบิตตี้กับผู้รับเหมา จะไม่เกิดขึ้น
แต่ว่า คุณย่าสัญญากับเขา
ฉันก็แค่สัญญาเท่านั้น แต่ฉันจะไม่ยอมให้แต่ง
แต่คุณย่าวิเรนไม่ต้องห่วงนะ ยังไงแล้วดูซิงก็ไม่ยอมแน่
ลัดโดซิงจะยอม ไม่มีทางที่เขาจะปฏิเสธแน่ ผู้รับเหมาจะต้องไม่ยอมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขารักบิตตี้มาก รักเธอหมดหัวใจเลย เขาจะทำให้พ่อเขายอมรับการแต่งงานนี้
ฉันทนฟังแกไม่ไหวอีกแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอคือสัปปนา นี่แกบ้าหรือเปล่า สติหลุดลอยไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แกรู้ตัวบ้างไหมว่า พูดอะไรอยู่
ผมมีสติครับพ่อที่ผมพูดคือความจริง ผมไม่อยากปิดบังทุกคนต่อไปแล้ว ผมไม่อยากมีความลับกับครอบครัวผมไม่อยากโกหกด้วย ทุกคนคือคนของผมครอบครัวผม ผมก็เลยบอกความรู้สึกของผมไปตรงๆอ่ะ ผมรักสัปปนาจริงๆ มันคือรักแท้ครับ เชื่อผมสิครับเธอเป็นคนดีมากๆอ่ะ ผมขอร้องแล้วครับ ทุกคนได้โปรดยอมรับเธอ และให้ผมแต่งงานกับเธอด้วย
ไม่ได้ยินที่เขาพูดได้ยังไงเหรอ เขาบอกว่าจะพาพ่อเขามาแตะเท้าฉัน วิเรนดา ฉันยังจำวันที่ลัดดู มาเหยียบหน้าอกโยคีถึงที่นี่ เขาบุกเข้าไปในห้องบิตตี้แล้วก็ดูถูกเธอวันนั้นฉันสาบานเลยว่า สักวันหนึ่งฉันจะทำให้เขาขายหน้า และชื่อเสียงป่นปี้ ถ้าหากทำไม่สำเร็จฉันคงละอายแก่ใจ ผู้รับเหมาจะโน้มน้าวพ่อเขาจนได้ ความรักที่มีต่อลูก จะทำให้เขา มาสู่ขอบิตตี้ จากนั้น จะทำให้เขาได้รู้สำนึก ฉันจะทำให้เขาขอโทษฉันให้จงได้ หลังจากนั้น ฉันก็จะปฏิเสธการแต่งงาน และเช่นนั้น ชื่อเสียงของลัดดูซิงก็จะป่นปี้ไม่มีชิ้นดี
โอ้โหคุณย่า ว้าว ว้าว แผนอะไรเนี่ยสุดยอดมาก
เอ้ย วางฉันลงเดี๋ยวนี้นะนี่
คุณย่าครับเยี่ยมไปเลย เราจะได้สั่งสอนและดูสิ่งสักที คุณย่าครับ สิ่งที่คุณย่าทำมันอันตรายมาก เราจะเดือดร้อนได้นะครับ
แล้วยังไงฮะ ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่างหัวมัน นั่นแหละที่ฉันต้องการ